มา
จะเท่าเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่อะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เทรนเนอร์ไปหยิบมาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งครับหมื่น
เท่าไหร่ครับ
อ๋อก็ได้จากผมก็สองหมื่นก่อนต่อยแล้วครับ
โอ้ สองก่อนต่อยสองหมื่นแล้วก็เมื่อสักครู่นี้อีกหมื่นหนึ่งสามหมื่นแล้วนะ
อ้าว อ่าอ่า
โอ้โห เอ้าเออวันนี้จ่าเจตได้ได้ได้ฟ้อนไหมได้เซิงไหมวันนี้
ก็ได้สวนหน่อยครับมีความสุขมีความสุข
ฟ้อนอ่ะ เหรอเอาขอขออีกรอบหนึ่งครับขออีกรอบหนึ่งอ่ะจะจะตึงจะจะตึงจะจะตึงจะตึงจะตึงจะจะโอ้โห
ชีวิตไม่ต้องคิดมาก ขอให้มีความสุขอย่างเดียว
เอ้ยคิดว่า เอออย่างเดียวนะเอาเอาวันนี้วันนี้ครับไปครับวันนี้เป็นพระเอกนะ
ครับ
ครับผม
ไม่ได้เป็นโจรนะวันนี้
ครับผม
เอออยู่ใกล้พระเอกอยู่ใกล้ตำรวจ
ครับครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ วันนี้
วันนี้ทำตามลูกพี่ครับ
โอ้โหลูกพี่บอกไงอ่ะเอา
ที่ สั่ง
ลูกพี่บอกไง
สั่งจับตียกสามครับ
โอ
ครับคือต้อง
้ทำตามทำตามเกมที่วางไว้
ได้ต้องตามเกมไว้ครับ งั้นก็ไม่ได้เล่นครับนะ
นะ นอกลู่นอกทางไม่ได้ใช่ไหมต้องไปตามลู่นะ
ไม่ได้ครับ
ต้องไปตามลูกครับ
โอ้ต้องไปตามลู่ต้องไปตาม
ตามลูกพี่ครับ
ไปตามไอ้คำบอกคำสั่งของลูกพี่นะทำให้สำเร็จเลยวันนี้
ใช่
ครับ
มวยบนเป็นรองต้นๆนะก็ก็คือทางมวยเขาดีกว่านะครับทางมวยเขาดีกว่าคราวนี้ราคามนก็ไป
ครับ เออ
แต่น้องเขายังไม่ออกอาวุธเพราะเขาเอาแรงไว้ยกสามยกสี่นะครับ
โอ้
ใช่นะครับ เรื่องของเรื่องอันนี้เราก็ไม่ต้องรีบ
โอ้ เออเออ
เราตอนไหนก็ได้อ่าเนี่ยครับ
เออ สบายใจช่วงไหนครับอาเจต
ก็ผมว่าสบายใจตั้งแต่เป็นรองแล้ว
อ๋อเอ้าเหรอถ้าเกิดเป็นต่อนี่ชกไม่ดีเหรอ
เพราะผม เพราะผมบอกเขามาตลอดว่าเดี๋ยวทำตามที่จ่าสั่งอย่างเดียว
เออ
ดีเองนะครับ
ครับผม เออเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะน้องด้วยเอออ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ขอบคุณแฟนมวยนะครับที่ให้กำลังใจเชียร์นะครับก็ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ให้กำลังใจค่ายมวยรถเสยจ่าเจตนะครับ
บอกเลย ครับผม อ่า
ก็จะทำดีอย่างนี้แหละนะครับ
เออ
ตัวไหนแพ้ก็ต้องเข้าใจนะครับบางครั้งมันก็มีเพราะมวยเยอะอยู่ในศึกนะครับเพราะเราอยู่ศึกเพชรยินดีเราต้องช่วยเพชรยินดีเต็มที่นะครับ
อ่า เออ ครับผมมีมี
เมื่อกี้เมื่อกี้เสนาบอกว่า พักสามสิบวันแล้วให้ซ้อมต่อเลย
เอ้านี่เหรอ
ครับผม
นี่เหรอ
เมื่อกี้เสียบอกให้
อ้าวแล้วเจอใครครับไปเลย
ยังยังไม่รู้ครับเสียบอกว่าพักสี่ห้าวันแล้วก็ซ้อมต่อเลยครับ
เหรอโอ้ซ้อมต่อเลยเอาตกลงไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ครับผมเสียเสียบอกเมื่อกี้ครับผม
นะ เอาชกหาเงินไว้ก่อนนะน้องนะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบครับ
ฮะ
สามสิบครับ
เท่าไหร่นะ
สามสิบ
สามสิบ
อุ้ยดูหน้าตายังกับสิบเจ็ดสิบแปด
หน้าตาอ่อนหน้าตาอ่อน
เออหน้าตาอ่อนมากเลยนะไปใช้ใช้ครีมอะไร
ใจ
เอาเอาบอกพี่น้องอยู่ตามไหนอยู่จังหวัดไหน
อยู่โคราชครับ
โคราชบอกพี่น้องอยู่ตามไหนโอ้อายุเยอะแต่ว่าแต่ว่าฝีมือฝีมือไม่ได้เยอะเอาฝีมือเก่งเอาเอาเลยเอาเลยโอเคครับเอายินดีด้วยยินดีด้วยไปไปไป